ก็บหอยบ่ ได้มักเลย ช่วงไทยหน้าเนี่ยปูกระปูเนี่ย ยังนะฮะ กระปู สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวไก่ บ้านนานะ ตอนนี้ก็ฝนตกแห้งๆทุกคนนะ เดี๋ยวอ่าจะไปหาจับกระปู กระปูหลายหลายกระปูนะ เห็นเล็กน้อยอันเขาจับนะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันแล้วก็ป้าพร้อมลัดปูลัดป้านะ บรรยากาศอยู่บ้านมาเนี่ย ฝนตกแห้งเลยทุกคน น้ำอังหน้าเลยมาเนี่ยฮะ นะ เออ เด็กหน่อยก็ไปหาจับอ่าจับหอย จับหอยคายทุกคน โอ้สังเกตเบิ่งน้ำนี่เลย ไหลขนาดเลยนะ หาเก็บหอยบ่ ได้มักเลย คือว่าไทยไห้ไทยหน้า มือนี่นะ โอ้โหน้ำท่วมเลยทุกคน
บอก
นะ
เก็บหอย
เออ
เจ้าเรา มีตักกับนี่
หาเก็บกระปู
กระปู
เก็บกระปูกับหอย นี่นี่ฮะ โอ้โหแห้งๆนะ อืมกระปูกระปู เอ้ย ได้บ่หอยนะ บ่ได้ จีโชลานะฮะ เดี๋ยวมาในกะ ไถหน้าทุกคน
หอย
ไถหุดไว้
หอยแล้วมัน
นั่น <laughs> ฝนตกน้ำท่วมหมดเลยนะ ว้าว ช่วงนี้ฝนดีขนาดเลยทุกคน กระปูกระปูไม่กระปู กระปูหน้าในไร่ขนาดไหนเดิน อ๋อเถอะ แห้งแห้งบ่หยุดเลย เปลี่ยนวีไทยบ่
เห็นป่ะ
เออเปลี่ยนละ โอ้นี่ ช่วงไทยหน้าเนี่ยโอ้กระปูเนี่ย เออ โอ้กำลังเป็น กำลังเป็นลูกได้ทุกคน นี่ กระปูหน้าในไล่ขนาดนะช่วงนี้ ยังนะฮะ กระปู
กระปู
โอ้ ถ้าตอนกลางคืนนะมาหาเยื่องนี่แห้งลายกระปูนะ ส่วนพังนะฮะเป็นพายได้นี่ฮะ <laughs> น้ำท่วมเลย เบิ่งได้เฮ้ย น้ำท่วมได้ ตอนนี้ก็พ้นก็ได้เศร้าเป็นทีเรียบร้อยเลย กระปูก็ กระปูหน้าลายเด้อ ไทยหน้าพร้อมมันนี่ เก็บกระปูนี่ก็ได้ลายเติบทุกคนนี่ เสียงเขียดกับห้องแอ๊ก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 อยู่ ปุ๊บวังได้ในไทยให้นะเรียบร้อยนะ คนก็ได้เศร้าละ เอา นี่ก็ได้โจะกันสักข้าวหนึ่ง เดี๋ยวช่วงค่ำๆ ประมาณ สี่ห้าโมงนะ จังมาไทยอีก เพราะว่าหน้าใกล้ๆเข้มบ้านทุกคน ออกมายามใดก็ได้